จังหวะนี้เบนไว้แทงต่อมาที่เอโต้เบิร์นกลับมาแล้วแต่หนึ่งทีแล้วหลอดมุ่งม่วงเข้ามานิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะรอแล้วเบนไว้กระชากกระชากแล้วเปิดมาให้เพื่อนโขกเข้าไปโอ้โห มาอีกหนึ่งจังหวะไหลต่อมาที่เบนไว้อีกหนึ่งทีแล้วเปิดมานิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเบนไว้กระชากเข้าในแล้วเปิดลูกนี้โขกเข้าไปนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะรอแล้วให้เบนไว้มาสุดเส้นแล้วเปิดหลอดมุ่งม่วงโอ้โหซ้ำเข้าไปลูกนี้นิ่มแนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยเบนไว้ร่างแจกฟรีนั่นเองนะทุกคนนะร่าง Showtime ที่เขาให้มากันทุกคนนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเอาตัวนี้กันหรือเปล่านะ แต่ว่าผมกดมาแล้วก็วิธีอัพก็ง่ายๆนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครอัพไปแล้วมันเล่นไม่เข้ามือนะทุกคนก็แนะนำมาดูคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนแคปไปไว้นะว่าผมอัพยังไงนะผมก็อัพมาหลายวิธีแล้ว ก็วิธีนี้ก็คือวิธีที่เล่นดีที่สุดแล้วก็เข้ามือที่สุดแล้วนะทุกคนนะสำหรับผมนะที่จะแนะนำทุกคนในวันนี้นะ overall ก็อยู่ที่ 96 นะ ไม่รวม boost นะทุกคน แต่ถ้า boost แล้วก็ 101 นะทุกคนนะโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะ ก็ใช้ได้กับทุกโค้ชนะ โค้ชธรรมดาก็เป็น 101 เหมือนเดิมนะทุกคนมา ดูไส้ในของเขาว่าจะโหดสักแค่ไหน ก็เป็นสไตล์ attacking fullback เป็นแบ็กสายเติมขึ้นไปเปิดนะทุกคน ก็ค่าพลังก็อยู่ประมาณนี้ เราพา lofted pass ก็ถือว่าดี เราจะเน้นเติมขึ้นไปเปิดนะทุกคนนะ เกมรับก็ถือว่าพอใช้นะทุกคน speed ก็ได้นะเร็วมากนะ speed 90 นะ speed ต้นก็ถือว่าไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น แต่อยู่ที่ stamina นี่แหละทุกคน 98 นะ ขึ้นสุดลงสุดแน่นอน ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าเบนไว้ตัวนี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ก็มาทุกคนก็ค้นหาเจอแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะเบนไว้ของเรา ดูทีมเขาโอ้โห เขาเลือกใครฮาวเวดว่ะทุกคนมาไม่เป็นไร แล้วก็ดับแค่กองหน้าเขาไว้ตัวเดียวก็พอนะทุกคนนะ ประมาณนี้ดับแค่เอ็มบัปเป้ก็พอ ก็ไป ดูกันในเกมเลยครับว่าเบนไว้ของเรานั้นจะได้เติมหรือว่าจะมีประโยชน์สักแค่ไหนก็มาดูกันเลยนะทุกคน ก็ไปเรียกเกมแล้ว ออกมาที่เดบอยเข้ากลางมาที่มาราโดน่าโดนดักไว้ได้ เข้ากลางมาเอ็มบัปเป้โอ้โหช้าเกินไปว่ะทุกคน โดนแทงแล้วมาราโดน่าชิปมาโขกลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปว่ะทุกคน เกือบไปแล้วเรานะ โอ้โหปล่อยให้เขาหลุดง่ายมากลูกนี้ ใช่ความผิดเบนไว้ไหมก็ไม่นะทุกคนความผิดผมเองนะเมื่อกี้นะ ไม่ได้ดักไว้นะ มาเราเล่นสั้นๆดีกว่าจะได้ ให้เบนไว้นะทุกคน ออกมา ที่แบ็คขวาเบนไว้ เติมเราจะปั้นเน้นขึ้นเกมที่เบนไว้อย่างเดียวนะทุกคนนะเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เห็นว่ามันรีวิวตรงไหนนะเพราะว่า ก็รีวิวหลังมันรีวิวยากอยู่แล้วนะทุกคนนะกว่าจะรีวิวได้นะแต่จังหวะนี้ไปแล้วเอ็มบัปเป้นิ่มนิ่มโอ้โห ใส่ไปก่อนเลยนะทุกคนนะหนึ่งสกอร์ มาตอนนี้ก็1-0แล้ว ผมก็จะเน้นขึ้นเกมฝั่งขวาอย่างเดียวนะทุกคนนะจะไม่ค่อยขึ้นฝั่งซ้ายนะจะไม่ได้เห็นเบนไว้ เกมรับก็ใช้ได้ ออกมาที่เบนไว้เข้ากลางมาบิเคนออกมาที่ปีกขวาเอโต้แทงต่อมาที่จูดต่อมาโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนเห็นไหมทุกคนมันเติมนะแล้วก็จะลงมาช่วยเราด้วยเห็นไหมเขาก็จะค่อยๆวิ่งลงมา แต่ก็ยังได้อยู่ เข้ากลางมาแล้วเบิร์นออกมาแล้วจูดโอ้โห ไม่ได้หมดทุกคน เกือบมาเมื่อกี้นะเกือบได้ให้เบนไว้หลุดขึ้นไปเปิดซะแล้ว มายังเติมต่อ เบนไว้เบิร์นออกมาที่เอโต้ รอแล้วไหลมา เบนไว้ ว่าจะได้ assist ซะหน่อยนะ โอ้จะได้ assist ไหมนะเกมนี้นะหรือจะได้ยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนโอ้โหส่งไม่ดีเลยว่ะลูกนี้ ยังดักได้อยู่แทงต่อมาไม่ถึงเอ็มบัปเป้ยังไงยังได้อยู่ชิปมาโอ้โห ดักได้ไงวะทุกคนยังได้อยู่ออกมา แล้วหลุดแล้วยิงนี่ ยัง บล็อกไว้ได้นะเมื่อกี้นะเกือบไปแล้วนะฝั่งเขานะ ก็ไม่เป็นไร ดูการลูกสุดเตะมุมของเราดีกว่า สุดเตะมุมของเราก็ไม่ยาก ยัดเข้าไปเลยก็แล้วกันนะทุกคนไม่ต้องอะไรมากมายนะโขกไว้ตรงนี้ ไม่ได้ว่ะทุกคน ยังติดเซนเตอร์ฝั่งเขาอยู่นะตัวใหญ่มาก โขกออกมา เบิ้ลมาแล้วมอลดินี่โขกไว้ ยังไงมาราโดน่าแทงมาก็ยังติดเอ้าเบนไว้ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะทุกคน โอ้โหมาอยู่ฝั่งซ้ายเฉยเลยมาซ้อนเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนขึ้นหมดนะเมื่อกี้นะ ก็เลยมาซ้อนนะแต่จังหวะนี้ไปแล้ว แทงต่อมาแล้วแทงหนึ่งทีโอ้โห ไม่น่าทำเล่นเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะน่าจะยิงง่ายๆนะ มา
Me parece que se apuró.
เปลี่ยนไว้เติมขึ้นไปเปิด สิยังไม่ได้เปิดสักครั้งเลย
Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar al compañero.
นะ เบน ไว้วิ่ง แล้วเบนไว้เปิดมาโอ้โห ยังติดกองหลังอยู่นะเมื่อกี้นะ เกือบได้โขกแล้ว ก็ไม่เป็นไร มาสิลูกสูตรเอาเบนไว้มาเปิดหน่อยสิทุกคน จะมีประโยชน์หรือเปล่านะเปิดยัดลองดู มา เข้ามา เปิดเข้าไปพุ่งๆไปลูกนี้โขกไปโอ้โหยังไม่ได้ว่ะทุกคน ไหลออกมาที่แบ็กซ้ายแล้วโอ้โหลึกเกินไปขึ้นมาเบนไว้อยู่ไหนวะทุกคน เปลี่ยนออกมาที่เบนไว้ ยังไง โอ้โหไม่ถึงว่ะกลับซีเบนไว้เขาจะสวนแล้วมาราโดน่ายังดักไปได้อยู่มาเลนี่ ออกมาที่ฝั่งขวาเบนไว้แทงมาโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ผมไม่ถนัดนะมันอยู่บนเกินไปนะเล่นยากมากนะถ้าเราบุกฝั่งโน้นนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ เห็นมุมแทงมุมหลุดสักเท่าไหร่นะทุกคนมาดูต่อกันครึ่งหลังนะจะได้เล่นง่ายยิ่งขึ้นแล้วทุกคนจะได้เห็นมันเปิดมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันอยู่แบบ ใกล้เราแล้วผมจะวันทูง่ายนะ มา ดูกันต่อครึ่งหลัง เห็นไว้เรายังไม่ได้คอร์สให้หม่งสักทีเลยนะทุกคนนะมาเบิร์นออกมา เป็นไว้แทงต่อมาที่เอโต้หล่อแล้วเบนไว้นั่นไงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
Y gracias a eso se va al descanso en ventaja.
โอ้โหถ้าเข้านี่สวยเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โห เก่งคอรอหม่งแล้วนะเมื่อกี้นะ แต่ว่าไม่เข้าเฉยเลยทุกคน ก็ไม่เป็นไรเปิดพุ่งๆยัดๆไปหน่อยสิแล้วโขกลูกนี้โอ้โห หายเลยทุกคน โอ้โหลูกสูตรเต็มของเรานี้มัน มีประโยชน์จริงๆนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะทุกคนนะผมมีคลิปสอนอยู่นะ เบนไว้ดักบอลไว้ได้ แทงออกมา แล้วไหลต่อมาที่เอโต้ เอโต้ไหลต่อมาที่มาเรเล่ไหลหนึ่งทีโอ้โห
Con la
ไม่ผ่านชลิบาว่ะทุกคน เบิร์นออกมามาแล้วนะเข้ากลางมา ลูเบนแทงมาก็ยังดักได้อยู่ ยังไงโอ้โหมากิเลเด้โดน
Es el momento ideal para apretar y forzar errores.
ชนไว้หนึ่ง ที เบิร์นออก มาที่เบนไว้
Si juegan con inteligencia,
ยังไงไหลต่อออกมาที่เบน
pueden sentenciar el partido.
ไว้ กระชากไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้เปิดกระชากไปแล้วโล่งแล้วเปิดมาลูกนี้โขกโอ้โห นับสองแล้วนะทุกคนนะได้เปิดนะครึ่งหลังนะโอ้โหชนไว้ยังไงเขาแทงเลยหรือเปล่า แทงเร็วแล้วเดอะบอยแทงมาก็ยังดักได้อยู่ ออกมาที่เบนไว้เบิร์นมาโอ้โห ไม่น่ากดแทงเลยทุกคน ยังดักได้อยู่ ออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดเลยหรือเปล่ากระชากมาแล้วไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้ไม่ถึง ยังได้อยู่แล้วไหลมาโอ้โหยังติดอยู่นะทุกคนแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห คมมากลูกนี้นะ ไม่นึกว่าเขาจะเติมขึ้นมายิงนะทุกคนเวียร่านะ โอ้3-0แล้ว ยังไม่ได้แอสซิสต์ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะเบนไว้ของเรานะแต่ก็ไม่เป็นไรผมจะพยายามปั้นเขาให้ได้เปิดให้ได้แบบแอสซิสต์มากที่สุดนะทุกคนมาดู รอวิ่งสี่วิ่งสี่เฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้โหผิดตัว ยังได้อยู่ขึ้นมา เป็นไว้ม้วนมา2ตัวโอ้โหยังคล่องอยู่ รอแล้วม้วนอีกหนึ่งทีหนีเดอะบอยแล้วลองเปิดมาอีกหนึ่งทีโอ้โห ไม่มีใครโขกเลยโอ้โห ออกข้างเฉยเลยทุกคนลูกนี้ น่าจะเอา ตัวโขกมานะเป็นเอมบัปเป้ไม่มันก็เลยไม่ค่อยโขกนะทุกคน โดนดักไปได้ สบายเลย โอ้โหโดนสวนกลับแล้วทุกคนนี่ไงล่ะยังดักได้อยู่เบิร์นออกมาเบนไว้ ลองเติมขึ้นมาอีกสิเบนไว้รอเบนไว้วิ่งแล้วให้มาที่เบนไว้แล้วชิปมาโขกโอ้โหไม่ได้โอ้โหทุกคน ให้อะไรตัวแรกวะ มายังไม่หมดความพยายาม ยังอยู่ที่เบนไว้อีกหนึ่งทีแล้วเปิดมาโขกไว้โอ้โหไม่ได้อีกแล้วทุกคน เห็นไหมถ้าเราเอากองหน้าตัวโขกดีๆมามันได้โขกแบบ หลายลูกแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าแบบยังไม่ได้อยู่นะมาอีกแล้วเบนไว้เบิร์นมา รอเบนไว้อยู่ไหนอยู่นี่ไง มาไม่เปิดแล้วม้วนไปยิงเองซะเลยแล้วเข้าซ้ายโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่นะทุกคน เรายังไม่ได้ทำผลงานเลยนะเกมนี้นะ ยังไง มาขอสักทีเถอะ เบิร์นมา โขกมาที่เบนไว้แทงให้เพื่อนแล้ววิ่งมาเร็วเร็วเร็วจะให้เปิดเนี่ยให้มาเบนไว้เปิดไปตรงนี้โขกไปนิ่มนิ่มโอ้โห จนได้ทุกคนโอ้โห เปิดจนได้นะจนได้แอดซิสต์ทุกคนนะโอ้โห ตั้งนานนะก็ถือว่าเติมเกมได้มันมากๆนะทุกคนนะก็ลองเอาไปอัพดูแล้วก็ลองเอาไปเปิดดูนะน่าจะได้สัก 2-3 แอสซิสต์นะแต่ว่าเราโขกติดบ้างอะไรบ้างนะโขกไม่ได้บ้างนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ